คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทำไมต้องพยายามมากขนาดนี้ แต่ชีวิตก็ยังไม่พอ เงินไม่พอ เวลาไม่พอ ความสุขไม่พอ บางวันคุณอาจรู้สึกเหมือนต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ทั้งที่ความจริงแล้วคุณไม่ได้มาแบกโลก แต่คุณมาที่นี่เพื่อสร้างโลก แต่เราลืมไป เราลืมว่า เราไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา เราไม่ใช่คนจนที่ต้องรอปาฏิหาริย์ เราไม่ใช่คนที่ต้องแสวงหาอะไรจากภายนอกเลย เพราะแท้จริงแล้ว คุณไม่ได้จนเลย คุณเพียงแค่ลืมไป ว่าคุณรวยอยู่แล้วตั้งแต่แรก ความจนคือความลืมไม่ใช่ความจริง ความจน ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องสู้ด้วย มันคือภาวะของการหลงลืม คุณลืมว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นไม่เคยจากคุณไปไหน คุณลืมว่าพลังแห่งชีวิตนั้นไหลอยู่ในทุกลมหายใจ คุณลืมว่าคุณคือหนึ่งในพลังเดียวกันกับจักรวาล จักรวาลไม่เคยขาด ธรรมชาติไม่เคยขาด และคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนั้น ก็ไม่เคยขาดเช่นกัน เมื่อคุณมองรอบตัว คุณจะเห็นว่าชีวิตคือระบบแห่งการให้และรับ ดอกไม้เบ่งบานเพราะมันเชื่อในฤดู แม่น้ำไม่กลัวว่าตัวเองจะไหลหมด เพราะมันรู้ว่าแหล่งกำเนิดยังคงหล่อเลี้ยงอยู่เสมอ และทำไมมนุษย์ถึงกลัวการขาด เพราะมนุษย์ลืม ลืมรากเหง้าของตัวเอง ลืมว่าทุกครั้งที่หายใจ คุณกำลังรับของขวัญแห่งชีวิตอยู่แล้ว คุณไม่ได้จน คุณเพียงหลงอยู่ในความคิด ที่บอกว่าคุณขาด และเมื่อคุณเชื่อในความขาด จักรวาลจะสะท้อนมันกลับมาเหมือนกระจก มันไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือกฎแห่งพลังงาน เพราะคลื่นของฉันไม่มี จะดึงดูดเหตุการณ์ผู้คน และสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีมากขึ้น แต่เมื่อคุณจำได้ว่าฉันมีอยู่แล้ว โลกจะเริ่มเปลี่ยน จิตใต้สำนึกโปรแกรมที่สร้างความจริง ในตัวคุณมีพลังที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันชื่อว่าจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกคือผู้เขียนบทละครชีวิตของคุณ มันไม่แยกแยะว่าอะไรดีหรือร้าย มันเพียงตอบสนองต่อความเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจน มันจะสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้ยืนยันสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณอุดมสมบูรณ์ มันจะจัดเรียงความจริงให้คุณเห็นพลังของการมี โปรแกรมส่วนใหญ่ของเราถูกติดตั้งมาตั้งแต่เด็ก บางคนถูกสอนว่า เงินหายาก เราต้องทำงานหนักถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ ความรวยเป็นของคนบางกลุ่ม แต่คุณรู้ไหม คำเหล่านั้นเป็นเพียงรหัสพลังงานที่ถูกฝังไว้ในใจ และคุณมีสิทธิ์ที่จะเขียนมันใหม่ ตอนนี้ ลองหลับตา สูดลมหายใจเข้าเบาๆ และพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้องดิ้นรนเพื่อจะรวย เพราะฉันคือความอุดมสมบูรณ์ในตัวมันเอง คุณไม่ต้องรอให้เงินเข้าบัญชีเพื่อรู้สึกว่าคุณรวย คุณเพียงต้องรู้สึกถึงพลังของการมีในตอนนี้ เพราะความรวยไม่ใช่เหตุการณ์ มันคือสภาวะของจิต ความรวยคือการระลึกได้ไม่ใช่การแสวงหา คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่มีความสุขจริงๆมักไม่ต้องพยายามมาก พวกเขาไม่ได้เร่ง ไม่ได้กลัว และไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะพวกเขาจำได้แล้ว ว่าความสุขความรักความมั่งคั่ง อยู่ในตัวพวกเขามาตลอด จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอของคุณ แต่มันตอบสนองต่อคลื่นพลังที่คุณเป็นอยู่ ถ้าคุณสั่นในคลื่นของการขอ จักรวาลจะมองว่าคุณยังไม่มี แต่ถ้าคุณสั่นในคลื่นของการมี จักรวาลจะขยายพลังนั้นให้มากขึ้น เพราะในโลกของพลังงาน มีจะดึงดูดมีมากขึ้น และขาดจะดึงดูดขาดมากขึ้น ดังนั้น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณ หัวใจของคุณจะเปิด และคลื่นความถี่ของคุณจะเชื่อมตรงกับ สนามแห่งความอุดมสมบูรณ์ การขอบคุณ คือรหัสของผู้ระลึกได้ว่าตนรวย คุณไม่ได้ต้องไปหาความมั่งคั่ง คุณเพียงต้องหยุดหลงลืมว่าคุณมีอยู่แล้ว เมื่อคุณจำได้ว่าคุณรวย ลองคิดดูสิ เด็กเล็กๆที่หัวเราะในสนามหญ้า พวกเขาไม่ได้รู้ว่าตัวเองรวยหรือจน แต่พวกเขามีความสุขเพราะเขาเป็นความสุข และนั่นคือความรวยแท้จริงในรูปพลังงาน เมื่อคุณกลับเข้าสู่สภาวะนั้น สภาวะที่คุณไม่เปรียบเทียบ ไม่ขาด ไม่รออนาคต แต่รู้สึกว่าฉันมีอยู่แล้ว คุณจะเริ่มเห็นสิ่งมหัศจรรย์เล็กๆในชีวิตประจำวัน บางคนยิ้มให้คุณโดยไม่รู้จัก โอกาสใหม่ๆปรากฏแบบไม่ตั้งใจ หรือแม้แต่เงินที่เคยคิดว่าจะไม่มีวันได้ กลับไหลเข้ามาแบบไม่ต้องวิ่งตาม เพราะคุณเปลี่ยนคลื่นแล้ว จักรวาลจึงเปลี่ยนทิศทาง ให้สอดคล้องกับพลังของคุณ แบบฝึกจิตแห่งการระลึก คืนนี้ก่อนนอน วางโทรศัพท์ หยุดคิดถึงสิ่งที่ขาด แต่ให้คุณ หลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกถึงพลังของการมี รู้สึกถึงหัวใจของคุณที่ยังเต้น รู้สึกถึงร่างกายที่ยังหายใจ รู้สึกถึงโอกาสที่รอคุณอยู่ในวันพรุ่งนี้ และพูดเบาๆในใจว่า ฉันจำได้แล้ว ฉันไม่เคยขาดอะไรเลย ฉันรวยในพลังของฉันเอง ทำแบบนี้เพียง1 นาทีก่อนนอน คุณจะเห็นว่าโลกภายนอก เริ่มสะท้อนสิ่งใหม่กลับมา เมื่อจิตกลับมารู้ว่าฉันมีอยู่แล้ว คุณไม่ได้จน คุณเพียงลืมว่า คุณคือเศรษฐีแห่งพลังชีวิต คุณลืมว่าทุกลมหายใจคือของขวัญ ทุกเช้าที่ตื่นคือโอกาสใหม่ และทุกความรู้สึกดีที่คุณสร้าง คือพลังงานที่กำลังเรียกสิ่งดีเข้ามา คุณไม่ต้องรอให้โลกให้คุณก่อน เพราะคุณคือผู้ให้ และผู้ให้คือผู้มี จำไว้นะ คุณไม่ใช่คนจนที่รอปาฏิหาริย์ แต่คุณคือปาฏิหาริย์ที่กำลังระลึกถึงตัวเอง เมื่อคุณจำได้ว่าคุณรวย จักรวาลจะเริ่มจำได้เช่นกัน ว่าต้องมอบอะไรให้คุณ เพราะความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เธอถืออยู่ในมือ แต่คือความรู้สึกว่า ฉันพอแล้วและฉันมีอยู่แล้วในตอนนี้ และเมื่อหัวใจเธอสั่นในคลื่นนั้น โลกทั้งใบจะเริ่มสั่นตาม สุดท้าย หากข้อมูลในคลิปนี้ สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขา เช่นกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ